ถ้าดินไหนที่มันซับไม่ดีมันรอบการใส่มันก็จะเร็วหน่อย
อันนี้ ใส่ปุ๋ยประมาณ3 วัน
ครับ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว <laughs> ตอนแรกเหลืองกว่านี้
แล้ว เหลืองคนนี้ จะเหลืองอยู่แถวหนึ่งมันก็
ครับ
แปลกใจกับมันอยู่
ผมว่าเป็นที่สภาพดินด้วยแหละเพราะว่าอย่างฝั่งนู้นอ่ะดินน่าจะเก็บเขาเรียกมวลอาหารได้ดี เหมือนถ้าเป็นว่าดินเหนียวหรือดินทรายใช่ไหมครับดินทรายมันก็จะไปเร็วหน่อย แต่นี่ยังดียังเป็นอินทรีย์เคมีนะถ้าเป็นเคมีเนี่ยพี่อาจจะต้องใส่บ่อยเลยละ <laughs> เคมีมันไปเร็วมาก
ถือว่าต้นไม่มีปัญหาแต่ว่าสีมันไปเมื่อวานยังไปอยู่
เนี่ยครับ เนี่ยครับ
แต่วันนี้กลับแล้ว
อันนี้เดี๋ยวดู
นี่มองเห็นเขียวแล้ว แต่ต้น
เนี่ยพอได้ครับพอได้
พุ่มมันสวยเลย
เนี่ยครับ เป็นอยู่แถวเดียวเลยนะ
<laughs>
<laughs> ผมว่า
ยังมันก็ยังเหลืองกว่าเขาหน่อย
<laughs>
แต่เมื่อวานยิ่งกว่านี้เมื่อวานตื่นยิ่งกว่านี้
ครับ เมื่อวานยิ่งกว่านี้อีก <laughs> อันนี้มัน
เหมาะ ได้ชัด
แต่ชุดโน้นเนาะแถวเนี้ยโอ้โหเนี่ยดูสีครับ จะมีแถวนี้อย่างที่บอกว่าถ้าสภาพดิน อย่างที่บอกว่าดินนะในแปลงเดียวกันอ่ะบางทียกมาขุดแต่ละชั้นมันไม่เหมือนกันนะครับพี่ ดินที่เอามาถมนะแต่ละบางทีไปขุดมาไอ้ดินบางชั้นก็ดีบางชั้นก็เป็นดินเหนียว
ดินดาน
ดินดาน เนี่ยเป็นเหมือนกันนะทรงเหมือนกันเลยนะครับทั้งแถวเลยแสดงว่าตอนเทดินเนี่ยอันเนี้ยขุดมาชั้นเดียวกัน <laughs> ขุดมาชั้นเดียวกันเนี่ย
นะมันจะเปลี่ยนถ้าอย่างเงี้ยมองชัดเลยอ่ะ
จะต่างนะ ทรงรู้เลยว่าอันนี้มันจะหย่อนกว่าตรงนู้นหน่อย
เราคงอยากจะให้โตเร็ว
นะครับ
โตเร็วได้ไงไม่ให้ดินเดิม
อย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยสามารถใช้กระสอบเขียวช่วยได้นะสมมุติเราดูแล้วว่าเราใส่ปุ๋ยไปสักระยะเรารู้แล้วเฮ้ยอันนี้มันจะหมดเร็วหรือว่ารู้สึกว่าดินมันไม่ค่อยดีสามารถใช้เขียวช่วย
แต่ยอดมันก็พังนะ
แต่แทงนะแทง
ยอดมันมา
<laughs> กำลัง ยังมา
<laughs> เก่งไอ้เก่งทำยอดจริงๆนะ
เนี่ยครับ เนี่ยสีเดียวกันเลยเนี่ยรู้เลยว่าดินแต่บอกว่าถ้าปลูกทุเรียนเนี่ยสำคัญมากคือดินครับถ้าแหล่งดินที่ดีเราได้โครงสร้างที่ดีเนี่ยมันก็จะไปค่อนข้างเร็ว นะครับแต่ถ้าดินไม่ดีเนี่ยครับอันนี้จะชัดเลยว่า 2-3 แถวนู้นนะดีมากแต่ว่าแถวเนี้ยเป็นทั้งแถวเลยก็คือจะอมเหลืองนิดนึงจะกระแทกช้ากว่าพวกเพราะนั้นเนี่ยอย่างที่เคยย้ำในช่องเพจเกษตรตอง8แล้วก็ YouTube เกษตรตอง8ว่าก่อนปลูกใจเย็นๆครับต้องปรุงดินก่อนวัดค่าดินก่อนถ้าดินแข็ง ดินเหนียวอันนี้ต้องปรุงดินต้องใส่อินทรีย์วัตถุใส่จุลินทรีย์ช่วยนะครับแต่ถ้าเป็นดินทรายจัดก็เหมือนกันครับก็ต้องใส่โครงสร้างดินนะครับเติมอินทรีย์วัตถุช่วย เพื่อที่เวลาเราปลูกมันจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับก็หากท่านใดนะครับอยากทราบรายละเอียดหรือเทคนิคในการเตรียมดินเนี่ยก็สามารถโทรมาพูดคุยได้ครับกับอาจารย์อนุฤทธิ์ 088-2808528 28 คุยกันก่อนนะครับปรึกษาแล้วก็หาอินทรีย์วัตถุในท้องถิ่น หรือบางคนอยากจะเสริมด้วยทองล้นเขียวที่เป็นอินทรีย์ที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างสูงแล้วก็มีจุลินทรีย์ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินได้ดีสำหรับดินเหนียวนะครับหรือว่าดินแข็งมากๆเนี่ยก็สามารถสอบถามได้เดี๋ยวเราดูศูนย์จำหน่ายใกล้บ้านให้อีกทีหนึ่งก็ไปซื้อแถวๆบ้านเราได้เลยนะครับหรือถ้าใครที่ห่างไกลมากๆก็อยากจะใช้ระบบจัดส่งก็เราก็เดี๋ยวจัดส่งผ่านศูนย์ไปให้ได้เหมือนกัน นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับสำหรับท่านใดนะครับที่ ปลูกทุเรียนนะครับรักทุเรียนเราเป็นพวกเดียวกันนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับแอดไลน์มาส่งรูปส่งอะไรมาให้ดูได้เหมือนกันนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับเราจะสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกัน กับเพจเกษตรตองแปดแล้วก็ YouTube เกษตรตองแปดครับ รอยยิ้มของเกษตรกรไทยคือความสุขใจของเราครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับ